สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber กับเกม Pokémon XY ครับ วันนี้เราจะไปจับ Mewtwo Y นะครับผม ซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยเราจับ Mewtwo X ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็ Mewtwo Y นะครับ โอเคครับไปะเริ่มจากเมืองนี้เลยครับ เมืองเดิมนะ เมืองยิมสุดท้ายนะครับผม เดินมาในป่านี้ครับ ส่วนนี้ใช้ Max Refill นะครับผม ผมลองใช้ อ่า Refill เฉยๆไม่ได้นะครับ ต้อง Max ครับ โอเคใช้งานอยู่แล้ว มาข้างล่างครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้นะมั้ง ลงล่าง เอ้ย ไม่ใช่ขึ้นบน ขึ้นบน ขึ้นบน ฉีดครับ รอคนนี้ผ่านไปก่อน ลงล่าง เสร็จแล้วก็ลงล่างอีกทีครับผม ถึงแล้วครับ นี่ถึง อ่า โปเกมอนวิลเลจนะครับผม เห็นคาบิกอนไหม ตรงนั้นนะครับ คาบิกอนตรงนั้นกับว่าต้องใช้ครุย หรือว่า น้ำผึ้งครับผม ซึ่งน้ำผึ้งมีเก็บตรงนี้นะ ตรงนี้นะ แถวนี้แหละ ไหนวะ ไหนวะน้ำผึ้ง ช่างมันก่อนเลย อ่ะ ตรงนี้นะครับผม ฮันนี่นะ ต้องใช้เครื่องค้นหานะครับ โอเค เข้าที่ถ้ำมิวทูกันเลยครับ เซฟ โอเค โปเกมอนที่ผมจะเอาไปนะ ก็เป็น อ่า เฮ้ย กดผิด ไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปดี อีเวลท่านแล้วกันนะครับ เผื่อสู้ได้ มิวครับ มา Dark Aura Disable ก่อนเลย Aura Sphere ครับ อืม คราวนี้มันจะใช้ได้แต่ Aura Sphere เท่านั้นครับ ไม่สามารถใช้ Recover ได้นะ โอ้โหแทบไม่เข้า Aura Sphere แน่นอนครับ Oblivion Ring เฮ้ยยังใช้ท่าอื่นได้ด้วยเหรอ อ๋อ Disable เอาผม Disable ท่า Aura Sphere ไปครับ เรามาใช้ Recover ไหม Disable ครับ ใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับ อ่ะ Oblivion Wing ครับ ผมใช้ดักเขาไม่ได้ครับ กลัวมันตาย เออ แล้วค่อยต่อไปแบบนี้ดีแล้วครับ Aura Sphere ไม่ได้นะครับผม Disable ไปแล้วครับ เพิ่ม Defense แดงแล้ว ไปเลยครับผม Dark Ball คุณอยู่ไหน อ่า Dark Ball ครับ ไม่ติดครับ Psychic ไม่โดนครับ ถ้าพลังจิตไม่โดนท่าความมืดนั่นเองครับผมการโจมตีเป็นศูนย์นะ ถ้าพลังจิตนะครับ หนึ่ง สอง แหมไม่เข้า ไม่ได้ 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 Recover ครับ เนาะ เราน่าจะ disable ถ้า recover ไปนะครับผม จะได้เนาะ Dark Pulse ครับ อ่ะ Dark Ball ไม่ได้ครับ Dark Ball หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ ชิว ชิว มิวทูครับ เสร็จเราแล้ว อ่ะ มา Mega มิวทู Y ครับ เดี๋ยวเราทำการไฟล์นะครับผม ไฟล์ไปยังเมืองแล้วกันนะครับ โอเค เราเปลี่ยนมิวทูมาครับ อ่า ดีโพส เอา ตัวนี้ออก แล้วก็เอามิวทูมาครับ กิฟหิน Mega ให้กับมิวทูครับ ไอเทม กิฟ Mega นะครับผม มิวทูไนท์ Y นะครับ โอเค เรียบร้อย หมดพอดีเลย พอดีเลยครับผม โอ้ ฝนตกฮะ โอเคครับ อาจ้า ไฟเยอร์นะครับผม โจมตีดิ มันไม่ขึ้นหน้าต่างโจมตีให้ครับผม หนีเลยครับ โอเค มันหนีเรียบร้อยแล้วครับ มา ตัวนี้ธาตุแมลง มิวทูกลายร่าง Mega แล้วใช้ท่า Aura Sphere ครับ Mega ชิน นี่มิวทู Y นะครับผม นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค คลิปนี้เราก็จะเพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปจับซีเกตกันนะครับผม วันนี้ไปก่อนแล้ว ไซโยนาระ